คนเจ้าชู้เนี่ยเขาเรียกว่าพีระมิด self-esteem อ่ะมันโดนพังทลายไปตอนวัยเด็ก แล้วคนเราปกติเวลา self-esteem พังทลายเนี่ยแล้วชีวิตเคยล้มเหลวมาก่อนชีวิตพ่อแม่หย่าร้างกันทะเลาะกันพ่อแม่ไม่รักเพื่อนไม่ คนที่เลี้ยงมาไม่รักแล้วเอาชีวิตประสบความสำเร็จได้เพราะว่าเขามาสร้างฐานพีระมิดของเขาเองใหม่เหมือนครูอ้ออ่ะตอนเด็กอ่ะพ่อแม่ทะเลาะกันให้เห็นตั้งแต่เด็กเชื่อไหมครูเข้าโรงเรียนอนุบาลนะครูโดนเรียก ครูโดนครูประจำชั้นเรียกผู้ปกครองให้มาคุยตั้งแต่ครูอยู่อนุบาล เพราะว่าตอนนั้นครูไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรทีนี้เสร็จครูไปทำอะไรคะไปโปรแกรมจิตตัวเองใหม่มันทำให้ครูเรียนรู้ว่า ไปทำให้ครูไปเรียนรู้ว่าอ๋อตอนเด็กที่เรา โดนเรียกผู้ปกครอง โดนเรียกผู้ปกครองตั้งแต่อนุบาลมีปัญหาเป็นเด็กมีปัญหาตั้งแต่อนุบาล <laughs> ปกติเขามีปัญหากันตอนวัยรุ่นใช่ไหมแต่ครูอ่ะมีปัญหาตั้งแต่อนุบาล ไปแกล้งเพื่อนตั้งแต่อนุบาล ไปแกล้งเพื่อนตั้งแต่อนุบาลแล้วก็มีปัญหาอาการเหม่อลอยอะไรต่างๆเนี่ยครูไม่รู้ว่ามันเกิดจากการที่รับรู้มากๆพ่อแม่ทะเลาะกันให้เห็นบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอะไรที่แบบเชิงเนกาทีฟแต่ครูพูดหน้าช่องไม่ได้นั่นแหละครูมันก็เลยทำให้ self-esteem บางอย่างครูค่อนข้างอ่อนแอแล้วครูไม่รู้ตัวอีกเหมือนกันว่าครูมาสร้างใหม่เอาตอนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่แล้วมันทำให้ชีวิตเราแข็งแรงมากขึ้นฉะนั้นน่ะคนเจ้าชู้เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ self-esteem ไม่แข็งแรงฐานพีระมิดไม่แข็งแรงพ่อแม่สร้างให้ไม่เต็ม ฐานความรักไม่ดีทีนี้พอมาอยู่กับเมียที่ไม่มีจิตวิทยาภรรยาที่วาจามีปัญหานะคะยิ่งเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ความเป็น feminine ของออกมาด้วยยิ่งทำให้ผู้ชายคนนี้เข้าสู่สภาวะดิ่ง เขาเรียกว่าอาการเดียวกับตอนที่ขาดความรักในตอนที่พ่อแม่เลี้ยงดูหรือวัยเด็กไม่ได้รับการเลี้ยงดูไม่ได้รับการให้ความรักไม่ได้รับการเติมเต็ม เข้าสู่สภาวะดิ่งอีกครั้งเพราะภรรยาคนนั้นไม่ได้วางตัวเองเป็นคนรักที่แท้จริง